สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยๆ เป็น Foton นะครับ สามร้อยแปดสิบแรง คอมมอนเรลปีห้าเจ็ดนะครับตัวนี้ เดิมทั้งคันนะครับ ท่อไอเสียยังเดิมเลยครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวดู ดูรอบคันก่อนก็ได้ครับ รอบคัน รอบคัน นี่ครับ แสงมันจ้าๆหน่อย สภาพสวยๆเลยนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่ ซ้ายขวา กันชนก็เปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เบาะเป็นถุงลมนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับ อึ๊บ นี่ครับ ภายในสวยๆครับ อุปกรณ์ครบ ตัวนี้เป็นเกียร์ฟ้า สิบสอง เกียร์นะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ นี่ รถสวยๆ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างนะครับ นี่ครับ ถังน้ำมันสองลูก ถังน้ำมันสองใบ อันนี้สี่ร้อย อันนู้นสองร้อยนะครับ เป็นหกร้อย หกร้อยลิตร คัสซีสวยๆเลยนะครับ ไม่มีหักไม่มีงอ เครื่องเวยฉายนะครับ สามร้อยแปดสิบแรง อันนี้เป็นเอ่อ คันเกียร์เป็นเกียร์ลูกหมากนะครับ เกียร์เบาหวิวเลย เบามาก สายลมเราก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ น่าใช้มากครับ นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ข้างหลัง สวยๆนะครับ ข้างหลังก็ ถังลมสแตนเลสนะครับ เป็นสองเพลา สองเพลานะครับ สีคัสซีเดิมๆนะครับ ไม่เคยได้ทำ แห้งๆนะครับ ดูแหนบนี่ครับ แผ่นยังใหญ่ ครับ สวัสดีครับ